วันนี้หน้าที่ของโก๋เฉิ่มนะครับหนุ่มโรงหมี่นะครับเป็นผู้ถ่าย
ครับ
นะครับวันนี้นะครับเจ้าของรถตัวจริงเลยครับวันนี้นะครับว่างๆนะครับวันนี้
อากาศดีครับพี่
อากาศดีนะ
ครับวันนี้อากาศดี
วันนี้อากาศดี
ครับวันนี้อากาศดีเลย
นะได้เวลาทำอะไรนี่วันนี้
วันนี้ก็จะ ล้างรถสักหน่อยครับพี่
โอ้ออกมาตั้งแต่นานเรายังไม่ได้ล้างสักทีเลย
ก็
FC หนุ่มโรงหมี่
ครับ
ไปชมว่า ตากล้องนะไอหัวใหญ่นี่ใช้รถอะไร
ครับ ครับ
นะเพราะว่าใช้เองล้างเองเลยใช่ไหมครับนี่
ครับใช้เองล้างเองครับผม
โอ้คันนี้ซื้อสบายสบายเลยใช่ไหมคันนี้
เบาๆสบายสบาย
เบาๆนะเดี๋ยวไปดูกันเนาะนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันแล้วกันนะครับโหยี่ห้ออะไรนี่ครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ผมไม่เคยเห็นสักทีเลยท่าน
ลัมโบกินี
แลมโบกินี่
ครับผม
ของปลอมหรือรถประกอบหรือรถจนประกอบนี่
รถจริงดิพี่
โอ้รถจริงเลยนะนี่
ออกศูนย์เลยครับนี่
โอ้ไม่ใช่ออกสองนี่
ออกศูนย์ 0 บาทเลยครับตอนนี้เหลือ 0 บาทเลย
ออกศูนย์บาทเลยใช่ไหมโจกฉลากได้หรือเปล่าโอ้ยของจริงไหมเนี่ย
ครับ ครับผม ของจริงพี่นี่
โอ้โหถึงขนาดนั้นนะตากล้อง
ของจริงเลยนี่
เอาลองเปิดดูเนี่ยมันใช่ของจริงไหมนี่
ครับผม นี่แค่นี้พอเลย
โอ้อันนี้เขาเรียกอะไร
<laughs> อะไรนะพี่สเกิร์ตสเกิร์ต
สเกิร์ต
สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหน้า
โอ้โห
นี่ครับนี่ เอาเปิดให้ดู
เอาโอ้โหของแท้นี่วะ
นี่เลยพี่นี่ อันนี้ซื้อมา250
อันนี้ซื้อมา 250
ครับแปะไหมแปะไหม
เป๊ะไว้นะเฮ้ยแสดงว่าล่างแรงไม่ได้ดิ
ครับ เดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวรุดใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห
นี่พี่
แหมสุดๆเลยคันนี้
นี่ครับ
โอ้ โห ท่านครับ แหมของทำไมทำเทียมได้เหมือนจริงๆเลย
ครับพี่สีก็ยังเหมือนครับ
สีก็ยังเหมือนอันนี้เขาเรียก
เป๊ะ
สีเขียวอะไรครับนี่
เขียวมะนาว
สีเขียวมะนาวโอ้โหอันนี้ใส่ส้มตำมาเลยนะ
<laughs> ครับ
โอ้โหท่านจะล่างเลยใช่ไหมนี่ครับทำไมไม่ไทย ล่างค่าคงค่าแค่ล่างครับช่วงนี้
บ้านอยู่ไกลครับพี่ช่วงนี้โควิดดา
บ้านอยู่ไกลแล้วโควิดด้วย
ครับผม
ที่จริงๆก็ไปล่างครั้งนึงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับที่ปกติไปล่าง ได้ข่าวว่าเหยียบหลักแสนเลย
ก็ โอ้อันนั้นไม่ถึงพี่ ไม่ถึงหลักแสนหรอก
โอ้ ไม่ถึงหลักแสน
ครับเขาคิด
ไปล่างแต่ละทีนะ
ครับคิดทั่วๆไป
โอ้ข่าวลือทั้งนั้นเลยนะทั้งนั้นน่ะ
ข่าวลือข่าวลือพี่
ข่าวลือใช่ไหมที่ว่าท่านใช้ตังเหมือนใบไม้เลยอ่ะ
ครับผม ข่าวลือ
เขาว่าท่าน
ไม่มีตังค์ใช่
โอ้ไม่มีอะไรใช่
ครับ ออกศูนย์ไงนี่ออกศูนย์
โอ้โอ้
ศูนย์เป็นศูนย์เลย
ออกศูนย์เลย
ตังเหลือศูนย์เลย
ตังไม่มีเหลือเลยอะไรเลยใช่ไหม
ครับ ไม่เหลืออะไรเลยพี่
โอ้โหเขาว่าท่านมีเชื้อสาย พวกตะวันออกกลางอะไร แถวดูไบด้วยน้ำหน้าตาคงเขา
ครับ พ่อผมเป็นแขกครับพี่นี่พ่อผมเป็นแขก
โอ้เป็นคนที่มาจากต่างถิ่นใช่ไหมครับ
ไม่มาซื้อของแม่เป็นเจ้าของร้านครับ
โอ้นึกว่าแถวบังกลาทงบังคลาเทศ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับพี่
นะครับอ๋อไปถึงขนาดนั้นนึกว่าจะขายถั่ว
ครับ ครับผม
โอ้โหคันนี้ เอาท่าน
ได้อยู่พี่ได้อยู่คันนี้
ทำไมท่านถึงจะโอ้โหถึงขนาดเป็นระดับโอ้ เจ้าของรถไอ้ แลมโบกินีโน่อะไรนี่
ครับ
ท่านจะล่างเองเลยนี่
ล้างเองเลยดิพี่
ล่างเองเลยนะ
ครับผม
เอาท่านจะให้เป็นเกร็ดความรู้สักหน่อยว่าล่างยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวท่านพอพาไปดูได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้ครับสั่งมาแล้วสั่งของมาแล้ว
โอ้ สั่งมาแล้วนะ สั่งมาแล้วนะเอายังไงจะเอาไปติดตามดูว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับสั่งของมาแล้ว ครับผม เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันครับพี่
ครับ โอ้โหท่านเดินโอ้โหนี่ บ้านท่านเลยหรือเปล่านี่ท่านเศรษฐีอาหรับนี่
ครับบ้านผมเลยพี่
นี่โอ้ย
ผมดูแลอยู่หลังนี่
โอ้ดูแลทั้งหลังเลยใช่ไหม
ตัดต้นไม้ตัดหญ้า
<laughs> โอ้โหท่านโอ้ยนี่สั่งมาเลยเพื่อ
ครับ
มาล่างรถคันนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับพี่
โอ้มาแกยังสว่างสว่างหน่อยดิโอ้โหท่าน แหม
อันนี้ ไม่รู้อะไรนะครับ
ไม่รู้ โอ้แสดงว่าให้คนงานให้เด็กในบ้านสั่งให้ใช่ไหมนี่
เขารับของไว้ครับพี่
โอ้ โหแกะได้เลยไหม
แกะได้เลย
แกะได้เลยนะท่าน
นะครับ
โอ้โหท่านแกะมือเหมือนมืออาชีพเลยนี่ท่าน
ชอบแกะครับพี่
โอ้ชอบแกะนะงัดแงะเหรอท่านถนัดไหมครับท่าน
นิดหน่อยบางทีครับ
โอ้ไม่ทำโอ้อันนี้อะไรครับท่านนี่
นานๆครั้ง อันนี้แว็ก
แว็ก
ครับผมอันนี้เคลือบยางเคลือบ
ไว้ ถอยหมอนหรือเปล่าท่านแว็กนี่
ไม่ คนละครับ
โอ้คนละอันนะ
คนละแว็กคนละแว็ก
โอ้คนละแว็กนะ
อันนี้เคลือบเบาะครับอันนี้
อันนี้เคลือบเบาะ
เคลือบเบาะครับผม
โอ้เคลือบเบาะเคลือบไม่นักมือใช่ไหม
ใช่ครับ
เคลือบเบาๆเบาๆนี่
ไม่ใช่หมายถึงเบาะที่รองนั่ง
อ๋อเหมือนเบาะที่เรานั่ง
ครับพี่
เอาต่อไป
อันนี้เคลือบยางครับ
อันนี้เคลือบยาง
ครับผม
โอ้ท่านเอาไปเล่นเป่ายางก็เพื่อนตอนท่านต้องเคลือบเลยนี่
ไม่ใช่ยางรถยนต์
โอ้ โอ้
ยางรถยนต์ครับพี่
โอ้ ผมคิดว่าถ้าท่านไปโรงเรียนแล้วท่านเป็นผู้นำเทรนเป่าไอ้กบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
ครับ
อุ้ยนี่อะไรท่านนี่ผมไม่เคยเห็นสักทีเลยท่านนี่
อันนี้ เคลือบกระจกครับ
โอ้เคลือบกระจก
ครับผม
กระจกก็ยังต้องเคลือบอีก
ใช่ครับต้องเคลือบครับ
โอ้โห นี่
เพราะว่า เวลาน้ำมันผ่านมันจะได้แบบฟิวฟิวฟิว
โอ้เวลาหน้ามันผ่านมันจะได้ไม่ไอไม่คันคอใช่ไหมครับท่าน
คนละอันครับ
<laughs> คนละอันแล้วใช่ไหมท่าน
อันนั้นผ่านน้ำอันนั้นผ่าน
โอ้นั่นผ่านน้ำนะครับโอ้โห ผมคิดว่าจะผ่านเดียวกัน
ครับ
ไหนท่านมีอะไรอีกไหม
คนละอันเลยครับ
โอ้โหชุดนี้โอ้โหได้ข่าวว่าเกือบล้านใช่ไหมครับท่านนี่
ชุดล้างรถเลยพี่
ใช่ครับ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับพี่
ไม่ถึงนะท่านรู้จักเจ้าของร้านใช่ไหมเขาเลยลดให้โอ้โหเนี่ย
ใช่เขาลดให้ครับ ตอนแรกก็หลายบาทครับเขาลดให้
หลายบาทหลายบาทเลยเป็นล้านเขาว่าเป็นล้านเลยนะอันนี้อะไรครับท่าน
ครับผม อันนี้ไม่รู้เลยครับพี่
เอาท่าน โอ้แสดงว่าเด็ก
เดี๋ยว
แถวบ้านสั่งให้โอ้โห
แกะซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้
เกม
เดี๋ยวมีกล่องนึงเดี๋ยวผม
โอ้เดี๋ยวมีกล่องหนึ่งนะอ่ะท่านเอาต่อไปเลยครับท่าน
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมรอดูอยู่นี่
กล่องนี้ครับเขาบอกระวังแตกครับเขาบอก
ระวังแตกโอ้แสดงว่าท่านเสียวเลยครับท่าน
นิดนึงครับพี่นิดนึง
นิดนึงใช่ไหมครับโอ้โหเขาเรียกว่าเขาว่าท่านคลองโสดมานานเลยใช่ไหมครับท่านเนี่ย
นิดนึงครับ นานครับพี่
นานไหมเขาบอกท่านมีของดีใช่ไหมครับท่าน
ครับมีครับ
มีพอกระซิบบอกได้ไหมครับท่าน
มีพี่ของใหญ่ได้ไม่ใช่ของดีอย่างเดียว
ของใหญ่ด้วยของใหญ่ด้วยโอ้โห
นี่ครับอันนี้อีกชิ้นหนึ่ง
ไหนครับท่าน
อันนี้เป็น
โอ้โห
แชมพูล้างรถ
แชมพูล้างรถ
ครับ
โอ้โห
แต่ตัวนี้เป็นเจลครับ
เจลนะ
ครับ
ที่ไว้ล้อลื่นนะท่าน
ไม่ใช่เจลแบบนั้นครับพี่
อ๋อ
ไม่ล้างรถอันนี้ไม่ล้างรถ
โอ้ไว้ล้างรถนะท่านอย่าเอาไปใช้พิษประเภทนะท่านนะ
ครับผมเดี๋ยวฟองเต็มเลย
ฟองเต็มห้องเลยนะท่านโอ้โหอ่ะ
ครับ
มีอะไรอีกที่นี่
แล้วก็อันนี้แถมฟองน้ำมา
แถมฟองน้ำมาด้วยโอ้ท่านอย่าไปใส่กระบอกไอ้ นะท่านนะผมเห็นหลายคนเราเอาไปใช้พิษประเภทนะครับเอาฟองน้ำยัดเจลยัดอะไรเข้าไปนะครับลำบากเลยนะครับท่าน
พอดี ครับผมก็
นะครับติดชงติดเชื้อ มีแค่นี้เลยนะครับท่าน
ครับก็ ยังครับนี่พี่ยังมีนี่ครับ
โอ้หลังจาก ล้างเสร็จ
ครับ
ท่านจะต้องใช้อุปา
ต้องเช็ดครับพี่
นี่ผมเห็นกองไว้แถวปลายตีนเตียงท่านมัน ที่แข็งๆอยู่นั่นมันเป็นผ้าอะไรครับท่าน
อันนั้นใช้งานมาแล้ว
โอ้ใช้งานมาแล้วนะครับ
ครับ
แข็งเพิกเลยอ่ะนะ
ครับ
อู้อันนี้ผ้าอะไรครับท่านนี่มีชื่อเรียกไหมครับท่านเนี่ย เฮ้
ผ้าเช็ดรถแล้วกันพี่อันนี้จำชื่อไม่ได้เลย
ท่านสุลต่านเฮ้ ผ้าเช็ดรถ ไม่ใช่ซามัวนี่พี่
นี่ซามัวเป็นแบบนี้ครับ
ไหนซามัวเป็นแบบไหน
อันนี้เป็นผ้า
โอ้โหมึงก็หันเข้ากล้องมันดิพัดเจอกล้องมึงไม่หันเข้ากล้องเลย
โอ้โทษครับพี่ อันนี้ครับซามัวครับ
ไหน
นี่อันนี้เขาเรียกผ้าซามัวครับ
อันนี้โอ้โห อันนี้ไว้พาซามัว
ครับ
โอ้โหของดีเลยนะนี่
เอาไว้ซับน้ำ
ซับน้ำเวลามันแตกใช่ไหมครับท่าน
ไม่ใช่คนละน้ำครับพี่น้ำล้างรถเช็ดกระจก
โอ้ล้างรถโอ้เวลามันแตกกระจายกระจายแตกกระจายนะรถ
ใช่ใช่ใช่แต่กระจายอยู่หน้ารถ
มันมีความพิเศษยังไงครับท่าน
อันนี้มันจะซับน้ำแล้วมันจะเช็ดเนื้
โอ้แข็งแข็งเหมือนท่านเคยใช้มาก่อนนะ
อมันจะละเอียดครับ
ท่านใช้มาก่อนหรือเปล่าท่าน
แกะยาก แกะยากหน่อยนึงครับพี่
<laughs> ท่านไม่ได้ใช้มาก่อนนะ
ไม่ของใหม่เลยนี่แกะถุงเลย
เดี๋ยวรถท่านเหม็นนะเดินไปครับไปไหนมาไหนแล้วเหม็นคาวนะครับท่าน
ไม่ใช่ครับ ครับผม อันนี้ก็เอาไปซับน้ำครับมันซับน้ำได้เยอะ
โอ้ซับหน้าเหมือนกันนะ
ครับผม
โอ้โหนะท่านนะอ้าวเดี๋ยวเราไปดูเศรษฐีท่านเศรษฐี
ครับ
ล้างรถกันครับ
ครับผม
ครับติดตามเลยครับผม โหท่าน แหมอันนี้อะไรครับท่าน
ต่อสายยางครับพี่
โอ้โหท่าน
ครับผม
โอ้โหไหนได้ข่าวว่าท่านซื้อ เครื่องอัดฉีดระดับเงินแสนมาเลย
ตอนแรกก็จะอัดฉีดนั่นแหละพี่
โอ้
ผมกลัวฟิล์มที่เคลือบมามันหลุด
โอ้ก็เลยมาใช้ระบบไออะไร
แมนนวลแทน
แมนนวล
ครับผม
โอ้โหท่านโอ้โหอุ้ยทองไอ ข้อรัดนี่มันใช่ของทองแท้ไหมครับท่านนี่
ครับผม 99%
90 กว่าระวังหายนะครับท่านนี่
เป็นเหล็กพี่ครับ 99% เป็นเหล็ก
โอ้เป็นเล็ก 99% เลยนะ
ครับ
โอ้โหท่านลงมือทำเองเลยนะครับท่านนี่
ครับผม
โอ้สาธิตใช่ไหมครับท่าน
สาธิตครับ
สาธิตให้เพื่อนๆดู
ใช่เทปเดียวเทปเดียวเทปหน้าไม่แล้ว
โอ้โห โอ้ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วโอ้โหท่าน อีแม่ค้าแห่มาดูใกล้ๆเลยนี่ โอ้ท่านมีความสามารถถึงขนาดเอากุญแจขันในนี่เลยครับมาท่านอ่ะ
ไขควงไม่มี
ไขควง โอ้
หมดงบแล้ว
หมดงบ โอ้โหท่านลงมือฉีดเองเลยใช่ไหมครับนี่
ครับผมฉีดเองนะครับ
โอ้โหท่าน โอ้น้ำนี่น้ำพิเศษไหมครับ RO ไหมครับนี่ท่าน
น้ำ RO เลยครับพี่นี่
RO นะไม่ใช่ OR นะ
น้ำกินได้ครับพี่
น้ำกินได้เลยใช่ไหมครับท่าน
ครับแต่ผมยังมีอยู่
โอ้
ครับ
นึกว่าจะให้หมากินนะครับท่านผมจะให้ท่านลองสักหน่อย โอ้ยไม่ธรรมดาเลย โอ้ท่านครับดูท่านทะมัดทะแมงมากเลยเหมือนท่านเคยล่างเป็นอาชีพเลยหรือเปล่าท่าน
ก็นิดหน่อยครับพี่ช่
นิดหน่อยใช่ไหม
วงเก็บประสบการณ์ครับเก็บ
อ๋อช่วงที่ประสบการณ์ก่อนจะไปเป็นเศรษฐีใช่ไหมครับนี่
ครับผม
โอ้โห ท่านนี่ ช่ำชองเลยนะท่าน ตอนน้ำท่านไหลมันเยี่ยวหมาเลยนะ
รอบยังไม่มาครับ
<laughs> รอบยังไม่มาใช่ไหมครับท่าน มันมีรอบของมันด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้ล้างฝุ่นใช่ไหมครับท่านนี่
ครับผม
อ๋อมันเป็นฝุ่น
ผมล้างฝุ่นออกก่อนครับ
อ๋อล้างฝุ่นออกก่อนนะครับขั้นตอนมันใช่ไหม
ครับผม
โอ้หลังจากนี้แล้วครับท่านท่านจะทำอะไรต่อครับท่านเนี่ย
หลังจากนี้นี่ เดี๋ยวเราล้างล้อก่อนครับ
ล้างล้อก่อน
ครับ
อ๋อเขาไม่ล้างบนลงมาล่างนี่ครับท่าน
ถ้าล้างล้อนี่มันจะเร็วกว่าครับ
ทำไมครับท่าน
เพราะว่าล้อมันมีซี่ครับเราใช้เวลาเยอะกว่าล้างสี
โอ้ โอ
ถ้าเราล้างล้อก่อนนี่มันจะเร็วกว่า
้ ล้างล้อก่อนนะครับโอ้ท่านพูดอย่างนี้ท่านมาจากแถวไหนนี่ครับท่าน
พอล้อถ้า <laughs> เมื่อก่อนหากินอยู่ในเมียงครับ
โอ้ย หาย โอ้นะครับเอาตอนนี้เป็นประสบการณ์นะได้ประสบการณ์ในการล่างรถเลยนี่ครับนี่คนไหนที่นะครับอยากเอาไปประกอบอาชีพ นะครับ เป็นเปิดแคร์คาแคร์นี่
ครับ ครับ
สามารถติดต่อสอบถามนี่ท่านเศรษฐีอาหรับนะครับนี่ นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังหาที่ดินเนี่ยควรซื้อที่ดิน ตลอดเลยครับช่วงนี้นะครับ ไปทางไหนก็หาซื้อที่ดินนะครับนี่ นะครับ โอ้โหล้อมันขนาดเท่าไรครับท่าน ที่เห็น <laughs> อู้21เลยนะใช่ไหมนะท่าน
21พี่21 เดี๋ยวผมดูก่อนครับ
ขนาดผมไปรับรถมาให้ท่านผมยังไม่รู้เลยว่าล้อมันเท่าไหร่ นะครับท่าน โอ้โหเป็นไงท่าน ได้สัมผัสโลอันนี้อย่างเป็นทางการแล้วนี่มัน
ก็ ดีครับแน่นดีครับผม
แน่นดีเลยนะ
แน่นดีเลย
แน่นดีเลยนะ
ครับผม
ท่านระวังกระโปรงรุดนะเดี๋ยวกาวมันทายังไม่แห้งนะท่านนะกระโปรงรุดออกมายุ่งเลยนะท่าน เป็นไงท่านเหมือนแบบพวก ซีวิกที่ท่านเคยคุ้นมือไหมท่าน
คันไหนครับ
คัน
คัน
โอ้มันหลายคันใช่ไหมครับท่าน
หลายคันครับพี่
ที่โดนยึดไป
ใช่ครับ ที่เปลี่ยนรถบ่อยๆนี่คือไม่ได้รวยครับ
โอ้
โดนยึดครับโดนยึดครับ
ทำไมครับโดนยึด นะครับอุ้ยท่านแสดงว่าท่านมีเครดิตครับท่านดูกล้ามแขนท่านใหญ่โตมโหฬารทำไมมันเชิงใหญ่ข้างเดียวครับท่าน
ถนัดซ้ายครับ
<laughs> ถนัดซ้ายใช่ไหมครับแหมโอ้อันนี้ได้ครับท่าน
ครับผม
แหมท่านรู้สึกว่าคล่องแคล่วเหลือเกินนะตามซอกตามมุม
ครับผม
สมัยก่อนท่านเรียนจกมาหรือเปล่าท่าน
ก็มีบ้างครับ
นี่
นิดหน่อย
<laughs> โอ้ยนะแสดงว่าซ้อมมือกันบ่อยเลยนะครับ
อันนี้อยู่ในช่วงอะไรแล้วคะท่านขา
อันนี้ แห้งๆครับเขาเรียกเช็ดแห้งเช็ดแห้งครับ
เช็ดแห้ง
ครับผม
อ๋อ แห้ง
ครับผม
เราใช้เราผ้าที่ใช้ต้องเป็นผ้าอะไรไหมคะ
อันนี้เป็นผ้า ชามัวครับผม
ชามัว
ครับ ปกติเขาใช้สีเหลืองนะของเราสีชมพู
อ๋อ ทำไมต้องปกติต้องเป็นสีเหลืองอะ
คือแรกๆที่เขารู้จักกันส่วนมากจะเป็นสีเหลือง
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ คุณสมบัติคือมัน รีดน้ำออกแล้วมันทำให้มันแห้งแทบจะแห้งสนิทได้เลยครับ
โอ โอเค
มันเก็บน้ำดีครับแล้วก็เอาผ้าขนหนูเช็ดอีกรอบนึง
อืม
ครับผมดีอะไร
อืม ต้องเป็นเศรษฐีที่รักรถมากเลยเนาะล้างเองอะไรเองเนาะ
ครับผม
อืมไม่ไว้วางใจใครเลยเหรอคะ
ก็ไว้วางใจนิดหน่อยครับนิดหน่อย
อืม
นี่ครับแล้วก็
แต่ที่สำคัญคือต้องล้างเอง
ครับผม
อืม
ท่านเศรษฐี
ครับพี่
นะครับท่านมหาเศรษฐีอ้าวเป็นไงครับล้างเสร็จยังครับท่าน
ครับผม เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เหมือนออกมาจากโชว์รูมที่ประเทศจีนเลย
โอ้สาวไหนแล้วครับนั่นหน้าขาวขาดำปี้มาเลยนะฮะโอ้เมียเสียอาครับคนนั้นครับเอ้า
ครับ
อันนี้ เสร็จแล้วใช่ไหมครับท่าน
เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ
โอ้เหลี่ยมม่วงเลยนะครับท่าน
ครับผม
โอ้โหท่านครับพาชมรถสักนิดก่อนครับก่อนจะผิดคิดครับครับท่านนี่
ชมรถเลยใช่ไหมครับ
ชมรถนะแหม อันนี้เขาเรียกว่า อีกทีครับท่าน
ลัมโบกินี่
ลัมโบกินี่
ครับ
อันนี้มีเฟอร์รารี่คันหนึ่งไงครับ
มูลค่า
โอ้ซื้อเฟอร์รารี่มาไว้ ตาก
กำลังจะเช็ดกำลัง
กำลังจะเช็ด
ใช่กำลังจะเช็ด้
โอ ไม่ธรรมดาเลย
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็เป็น ลัมโบกินี่ฮูราแคนนะครับภายในเป็นไงบ้างครับท่านฝั่งนี้ได้เช็ดยังครับ
ข้างในยังดูดีครับ
โอ้ทางในยังดูดีนะครับโอ้ไหนครับ โอ้เปิดมารถเจ้าของเลยนะครับท่านนี่
ครับผม
โอ้แต่รถท่านนะครับ
ครับผม
โอ้รถท่านโอ้ยอีแม่ค้าครับนี่ครับ
ครับ
นี่ครับท่าน ได้ลงมาล้างรถด้วยตัวเองเลยครับนี่ครับ ภายในมันก็เลยสวยงามอย่างนี้ครับ
ครับผม
คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการ เปิดตัวนะครับท่านเจ้าของ
ครับ
ฮุราคานนะครับตัวจริงนะครับ โดยเฉพาะ ท่านได้ให้เกียรตินะครับมาล้างรถนะครับ
ครับ
มีอะไรฝากถึง FC บ้างครับท่าน
ก็ ฝากติดตามครับติดตามเชยชมแล้วกัน
ติดตามช่องทางไหนเลยครับท่าน
เว็บไซต์ตลาดไก่ชนหนุ่มโรงหมี่ครับ
โอ้เปิดปากก็ได้เอาเปิดปากให้เห็นหน่วยโอ้เหมือนรูอะไรทักอย่างนะครับท่านผม
ช่อง YouTube ช่อง
คุ้นๆมากเลยครับท่าน
ช่อง YouTube ก็มีครับช่อง YouTube
ท่านแว็กสักหน่อยดีไหมครับท่านเป็นสามเหลี่ยมก็ดีนะครับท่าน
นะครับ ช่วงนี้ลกๆหน่อยครับช่วงนี้
อ๋อลกๆหน่อยโอ้ร้าน
ครับตามกระแส
มันไม่เปิด
ใช่ครับ
ร้านตัดผมไม่เปิด
ครับผม
นะครับท่าน
ครับ
อ้าวฝาก
ก็
สักหน่อย
www. ครับตลาดไก่ชนหนุ่มโรงหมี่ครับ
อ๋อเรามีช่องทางไหนครับ
เรามีช่อง YouTube ครับ
ช่อง YouTube
ครับช่วงนี้ก็เงียบหน่อย
เงียบหน่อยแล้วก็ไม่มีอารมณ์
ยังไม่ได้ทำอะไรขายเลย
แล้วท่านจะตัด YouTube อันนี้เสร็จเมื่อไหร่ครับท่าน
<laughs> เร็วๆนี้
เร็ว
เร็วๆนี้ครับ
โอ้ท่านทำทุกอย่างเลยนะครับท่าน
ครับผม
โอ้
ก็เดี๋ยวมีแอ
แอปมีแอปด้วย
ปของเราเนี่ยเอาไว้เอามันมีแอปจาก เว็บไซต์ก็มี
เว็บไซต์ก็มี
ครับแอปหนึ่งละแอปไลฟ์สดอีกแอปหนึ่ง
โอ้
แอปไลฟ์สดเสร็จแล้วครับ
นะครับโอ้ท่านครับโอ้
ครับผมก็ เร็วๆนี้แน่นอนเจอกัน
ไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามครับผม
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ใกล้ๆไปใกล้
โอ้โหครับ